สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญสิริ episode นี้เราจะคุยเกี่ยวกับ 7 เหตุผลทำไมคุณควรใช้ Copilot มากกว่า ChatGPT นะครับ 7 เหตุผลนั้นจะประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวผมไล่คร่าวๆให้ฟัง อันที่ 1 เกี่ยวกับ Knowledge Cutoff นะครับผม Copilot นั้นได้ knowledge ที่ใหม่กว่า ChatGPT หรือข้อมูลที่ใหม่กว่า ChatGPT ผม GPT ที่บอกนะฮะ GPT ตัวฟรีนะฮะที่ไม่ต้องเสียตังค์เราเทียบตัวฟรีกับตัวฟรีอย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ อันที่2นะครับเกี่ยวกับเรื่อง reference ข้อมูลนะครับ Copilot ให้ reference ข้อมูลของคุณด้วย ส่วน GPT บางทีไม่ได้ให้นะคุณต้องถามต่อ ได้ไม่ได้ไม่รู้ละนะครับ อันที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องโมเดลที่ใช้ในการทำตัว generative answer นะครับ advanced ต่างกันนะอันที่4นะครับ voice command นะครับคุณสามารถสั่งเป็นคำพูดได้ผ่าน Copilot นะ GPT ตัวฟรีทำไม่ได้นะครับผม อันที่ 5 image input ใส่รูปเข้าไปครับ วิเคราะห์ข้อมูลจากรูป อันที่6นะครับการสร้างรูปภาพนะครับสร้างผ่าน Copilot นะฮะทำได้ GPT ทำไม่ได้นะฮะอันที่7นะครับผมช่วยคุณช้อปปิ้งได้นะครับผมคือ Copilot เนี่ยฮะมัน connect ผ่านเว็บใช่ไหมมันก็ช่วยคุณช้อปปิ้งได้ เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อกันนะครับผมจะเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ผมเทียบแบบแฟร์ๆเลยคือตัวฟรีกับตัวฟรีนะครับคือคุณเข้ามาปุ๊บคุณใช้ได้เลยอะนะฮะทุกคนเท่ากันหมดนะครับผม Copilot ตัวนี้เนาะไม่มี Pro ด้วยถูกไหมถ้าเกิดอย่างคุณที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้มัน try Pro Copilot แสดงว่าผมใช้ตัวฟรีอยู่นะครับอันนี้ 3.5 ตัวฟรีเหมือนกัน อย่างเช่นคำถามแรกผมอยากจะถามมันคืออะไรนะครับผมเฮ้ยผมถาม Copilot เกี่ยวกับ คุณรู้ไหมครับว่า UEFA Champions League เนี่ยฟุตบอลยุโรปเนี่ยปัจจุบันนะครับ4ทีมสุดท้ายคืออะไรบ้างนะครับมันมีอยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้4ทีมสุดท้าย Copilot ดูสิหาได้ไหมแล้ว ChatGPT ตัวฟรีหาได้ไหมนะครับผมมาดูกันทั้งคู่นะครับแหม GPT นี่มาเร็วเลยนะแต่รีบตอบด่วนเลยถูกไหมว่าเฮ้ยแหมฉันน่ะ knowledge ฉันอยู่ที่2022 นะไอเนี่ย2024ฉันไม่รู้หรอกนะครับแต่ Copilot มาครับบอกเลยครับปั๊บมาเลยฮะมาดูเลยฮะบอกเลยครับมี Bayern Real Madrid Dortmund Paris Saint-Germain นะครับผมวันที่บอกให้ด้วยนะครับ last four มันเพิ่งรู้เมื่อไหร่ประมาณ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาถูกไหมเพราะฉะนั้นผลมันออกมาเนี่ยทันที อันนี้ข้อที่ 1 เห็นไหมว่า knowledge cut off ของมันเนี่ยมันคือเมื่อไหร่นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราลองถามไปในเนื้อลึกจริงๆว่าเฮ้ย when is your knowledge cut off นะครับผม อยากรู้ไหม Copilot มันจะตอบว่าอะไร เฮ้ย Knowledge Cutoff ของคุณเนี่ย อยู่เมื่อไหร่ เขาบอกจริงๆนะ ของเขาว่าอยู่ที่ 2021 นะครับ เก่ากว่า ChatGPT ด้วยซ้ำ แต่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมจริงๆมันบอกว่ามันมี tool ที่ access more recent information ที่ต้องการได้ ฉะนั้นถ้าเกิดต้องการคำถามมันสามารถดึง knowledge ต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ออกมาให้คุณได้นะครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลค่อนข้างจะปัจจุบันเลยถูกไหมตรงนี้นะครับ อันที่ 2 เรื่อง citation นะครับ citation คืออะไรนะครับ citation คือเวลาที่มันมีข้อมูลอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเอาอันใหม่เลยดีกว่านะ อันใหม่เลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมขอย่อนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขอเปิด topic ใหม่นะครับผม อันนี้ผมก็ขอใหม่เลยเหมือนกันเนี่ย โอเคนะครับ list ผมอาจจะเอาข้อมูลเกี่ยวกับหลุมดำนะ black hole นะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมใส่ไป สั่ง Copilot ChatGPT ด้วยนะครับ เข้าไปเหมือนกัน ดูซิว่ามันเอาอะไรออกมาได้บ้าง เอ๊ะพอดีผมลืมมันยังไม่ขึ้นใหม่นะไม่เป็นไร แต่ว่ามันก็ขึ้นมาให้ถูกไหมอันเนี้ยข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่าเฮ้ยข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับ แต่สิ่งที่คุณเห็นนะครับ สิ่งที่ทาง Copilot ให้มากกว่า ChatGPT คือตัว citation หรือตัว reference นั่นแหละว่าเฮ้ยเวลาคุณมีข้อมูลแล้ว หรือคุณทำ research ทำวิจัยอยู่นะครับ หาข้อมูลมาคุณอยากรู้ใช่ไหมว่า reference มันคืออะไรนะครับ คุณเห็นว่าตัว Copilot เนี่ยให้ reference คุณมาหมดเลยนะครับตรงนี้คุณสามารถคลิกเปิดดูได้ว่าเฮ้ย reference เนี่ยข้อมูลมาจากไหนน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็สามารถมาเปิดดูข้อมูลได้นะครับผมแบบนี้เนาะก็มีทุกอันเลยออกมาด้านล่างด้วยนะครับผม แต่ถ้าเกิดตัว ChatGPT คุณต้องทำยังไงนะครับผม คุณต้องถามมันต่อว่า please provide the source of information นะครับผมอ่ะเขียนผิดนิดหน่อยไม่เป็นไร source of information นะครับผมอ่ะมันก็อ่ะเพิ่มเติมมาให้แล้ว เอาข้อมูลมาจากไหนบ้าง คุณต้องถามมันต่อมันไม่ได้ให้คุณอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะอันนี้ข้อที่2นะครับผม ข้อที่2แหละนะครับ อันถัดมาข้อที่3นะครับ ข้อที่ 3 ตัว ChatGPT เนี่ย ตัวฟรีเนี่ย มันเป็นโมเดล 3.5 นะครับผมไอ้โมเดล 3.5 คืออะไร ผมก็ให้มันทำตารางเปรียบเทียบนะครับ กับตัว เอาผมถามมาก่อน เอาใหม่ก่อนนะตัว ChatGPT เนี่ยนะครับผมมัน 3.5 ใช่ไหม แต่ตัว Copilot เนี่ยมันเป็นโมเดล 4 แล้ว งั้นไปถามมันว่า เฮ้ย มันต่างกันยังไงหรอ 3 กับ 4 เนี่ยนะครับ ถ้าไปดูเนื้อหานะครับ มันก็จะมีเทียบให้ว่า เฮ้ย ข้อมูลเนี่ยนะครับ 3 จริงๆ มันเน้นความเร็วนะครับ มันเน้นความที่ speed เลย ต้องการคำตอบอย่างรวดเร็วนะครับ มัน generate text เนี่ยเก่งมากนะครับผม แล้วก็ cost effective คือด้วยโมเดลของมันเนี่ยมันไปใช้ เรียกยังไงนะ ใช้เงินไม่เยอะในการที่ gen คำตอบให้คุณ แต่ GPT-4 นะครับมันบอกว่า มันใช้ model size ซึ่งใหญ่กว่านะครับความสามารถมากกว่าเหมาะกับการแก้ปัญหาซึ่งเป็น complex task นะครับ ส่วนตัว GPT-4 Turbo เนี่ยมันให้คุณ optimize ความเร็ว processing เพิ่มเติมนะครับ อันนี้มันก็จะเหมาะ กับในการ ทำหลายอย่างเลย พวก generate เกี่ยวกับคำถามที่ซับซ้อนนะครับ การเขียน coding ต่างๆนะครับ มันก็ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวในส่วนนี้นะครับ ถ้าถามว่า อ้าว อย่างนั้นไอตัว Copilot นะครับผมที่จะใช้ GPT-4 4 Turbo อยู่ที่ไหนนะครับ หลักๆก็อยู่ที่ตัว Creative กับตัว Precise ตัวนี้นะครับ ที่คุณสามารถมาเลือกใช้ได้ มันก็จะ gen ตัว GPT กับ GPT-4 Turbo ให้คุณนะครับ 4 Turbo นะถ้าเกิดมันไม่ใช่ Peak Time นะ มันจะ 4 Turbo ให้นะครับ แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันก็อยู่ที่คุณเลือกนะครับ ถ้าเกิด Peak Time มันก็จะไม่ทำ 4 Turbo ให้เป็น 4 ธรรมดานะครับผมก็ Complex Task นะครับ คุณเลือกใช้ตัว Copilot ได้เลยนะครับผม ส่วน ChatGPT ที่เราใช้กันคือมันเร็วดีนะ ถูกไหมมันก็ค่อนข้างจะ work เหมือนกันนะครับในส่วนนี้ อันที่4นะครับเราพูดถึงกับการทำ voice command นะครับ จะเห็นว่าตัว ChatGPT เนี่ยเวลาคุณกรอกนะคุณพิมพ์ text ได้อย่างเดียวถูกไหมฮะ text ล้วนๆเลยนะครับในการพิมพ์ต้องใช้มือพิมพ์ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Copilot เนี่ยคุณสามารถใช้ไมโครโฟนได้นะครับ ตรงนี้เวลาคุณใช้คุณก็จัดการมากดตรงนี้นะครับผม กดไปตรงนี้แล้วก็ We are talking about something นะ this can record and write down อะไรก็ว่าไปนะครับผมก็ stop มันก็จะมีตัวนี้ให้เป็นการทำ voice command ซึ่งตัว ChatGPT ทำให้คุณ ไม่ได้ถูกไหมฮะ ถูกไม่ได้นะครับผม อันที่ 5 นะครับผมเกี่ยวกับการทำตัว image นะครับ image นะฮะ image ที่ว่าเนี่ยคือการทำ วิเคราะห์จากรูปภาพนะครับผม วิเคราะห์จากรูปภาพหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีรูปภาพอะไรบางอย่างอยู่นะครับผมคุณสามารถเอามันมาวิเคราะห์รูปภาพได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมเอารูปภาพของตัว นี้เข้ามานะครับผมบอกว่าเฮ้ย what is this นะฮะสมมตินะ รูปภาพใส่รูปภาพลงไปก็ให้มันวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยรูปภาพนี้มันคืออะไรหรอนะแต่ถ้าเกิดผมพยายามจะใส่ ChatGPT ได้ไหมกรอกไม่ลงถูกไหมกรอกไม่ลงนะครับผมเห็นว่าตัว Copilot ตอนนี้มันก็พยายามทำการวิเคราะห์รูปภาพให้คุณอยู่นะครับว่าเฮ้ย image เนี่ยมันบอกว่า photographic of black hole นะหลักฐานของ black hole ต่างๆ มันก็เอามาให้คุณได้จะวิเคราะห์สินค้าอะไรต่างๆ ที่ผมเคยทำคลิปไป ก็ดูแบบนั้นได้เหมือนกัน นะครับผม อันที่6นะอันที่6นะครับเกี่ยวกับการสร้างรูปภาพนะครับผมอย่างเช่นผมอยากจะให้มัน Image of cat robot นะครับผม ก็ให้มันสร้างรูปขึ้นมาได้นะครับ อยากให้มันสร้างรูปอะไรก็ โอ้ผมพิมพ์ผิดเลยนะเนี่ยนี่นะขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ generate ให้มันถูกต้องหน่อยนะครับผม of cat robot นะครับผม อันนี้ผมลองมาทำดิ เหมือนกันอ่ะผมเนี่ยมันก็ gen รูปให้ผมแล้วถูกไหมตรง Copilot นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เริ่ม gen ไหมไม่ gen นะเขาบอกว่า gen ไม่ได้นะฮะ ส่วน ChatGPT บอกผมเฮ้ยผม gen ไม่ได้นะครับ ถ้าจะ gen ได้อาจจะต้องไปเสียตังค์นะ ถูกไหมแต่อันนี้ก็คือ gen ได้แล้วนะครับผม แต่ gen ออกมาแล้วเนี่ย นอกจากนั้นทำอะไรอีก จริงมันพาคุณไปแก้ไขพวกรูปภาพต่อได้ด้วยนะ modify ต่างๆ แล้วแต่รูปแบบมัน gen คุณให้คุณหลายแบบเลยเหมือนกันนะครับ ก็ gen รูปออกมาก็อย่างที่คุณ อันนี้คุณก็มาปรับแก้บนดีไซเนอร์ต่อได้เหมือนกันนะครับผม แบบนี้เลยนะไปเข้า Microsoft Designer ปรับแก้รูปภาพแล้วแต่คุณต้องการต่อ มันก็ไม่ใช่แค่ตัว gen รูปภาพอย่างเดียว มันเป็นตัวสตูดิโอในตัวถึงปลายทางให้คุณด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันเปิดแล้วกันนะ ผมมีทำคลิปเกี่ยวกับ Microsoft Studio อยู่แล้วเนาะ Designer ว่ามันทำยังไง มันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละ เอารูปมาแล้วก็มาแก้ไขอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ remove background ไปก็กด remove background ก็ได้แบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เท่าไหร่นะที่ 6 แล้วนะครับครับผมมาต่อเลยนะเราพูดเกี่ยวกับอันที่ 7 แล้วนะครับผมเกี่ยวกับการช่วยช้อปปิ้งนะครับอย่างเช่นผมบอกว่า help me นะครับ me to find the โอเค side table นะครับผม for two people แบบนี้นะครับผม บอกสั่งเลยออเดอร์เลยแล้วกันนะครับผมแบบนี้บอกมันช่วยหานะครับโต๊ะข้างๆให้หน่อยสำหรับ 2 คนนะครับผมดูซิมันจะสามารถช่วยเราทำช้อปปิ้งได้ไหมนะครับผม ช่วงบอกว่าเดี๋ยวรอมันเดี๋ยวนะมันก็เริ่ม gen แล้ว The option for size table ต่างๆ suitable for two people IKEA ต่างๆนะมาฟังก์ชันต่างๆโอเคเดี๋ยวลองดูซิมันส่งเกี่ยวกับ shopping list ให้เราด้วยไหมนะครับผม นะครับผมเห็นไหมมันก็มี list รายการกับราคาให้เราด้วยนะในลักษณะแบบนี้นะครับผมช่วยในการช้อปปิ้งแล้วก็มีตัวไปที่ site เลยถูกไหมเดี๋ยวไปดูก่อน two seat แบบนี้เลยเห็นไหมให้เราได้เลยแต่เกิด Copilot ล่ะครับ ไอ้พูดผิดถ้าเกิด ChatGPT ล่ะ ChatGPT ตัวฟรีทำยังไงนะครับ ไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะ เกี่ยวกับ size shape ต่างๆ ซึ่งเราไม่ได้อยากรู้อะไรเลยถูกไหม นะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะผมเอามาคุยกันทั้งหมดเกี่ยวกับ7ข้อที่ว่าทำไมคุณควรจะใช้ Copilot มากกว่า ChatGPT ถามว่ามันมีอย่างอื่นอีกไหม เอาจริงเยอะแยะนะครับผมที่เรามาเปรียบเทียบได้นะครับผมอันนี้ก็ผมมองในมุมว่า Copilot นะครับดีกว่า ChatGPT ยังไง ผมยังไม่ได้ไปพูดถึงตัว อะไรครับผม Microsoft Edge อย่างเงี้ยฮะที่สามารถแปลงเป็น YouTube ได้ที่ผมเคยทำวิดีโอคลิปไปสามารถอ่านตัว PDF ได้ อันนั้นก็ยิ่งขึ้นไปอีกผมเทียบตัวที่เป็นตัวเว็บเบราว์เซอร์แบบตัวฟรีชนตัวฟรีแบบนี้คุณดูณวันนี้เลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยสำหรับตอนนี้ ยังไงตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับช่อง YouTube ที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ของ TheCITIZEN มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Microsoft 365 Power Platform Copilot แล้วก็ AI ที่เกี่ยวข้อง ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยเรามีคอนเทนต์อัปเดตให้คุณทุกวัน ถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะแจ้งว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับผม มีเพจทาง Facebook นะครับมีเพจทาง Facebook นะให้คุณช่วยติดตามเพิ่มเติมนะครับมีคอนเทนต์ที่เรามาคุยเพิ่มนอกจากวิดีโอที่โพสต์เอาไว้นะครับผมมีอะไรก็มาฝาก solution ไว้หรือมาคุยกันตรงนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับ TheCITIZEN ฝากไว้สำหรับ 7 ข้อที่คุณควรรู้ว่าทำไมคุณควรใช้ Copilot มากกว่า ChatGPT ในวันนี้ เจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ